สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิมครับพี่น้อง
ครับสวัสดีบ้าวดำครับ
โอ้ไปเฮ็ดเวียกจนค่ำเนาะค่ะกะละมาเฮ็ดนี่ละเด้พุ่นน่ะกับครอบครัวกำลังสิพากันเฮ็ดแนวตากปลาค่ะพี่น้อง ก็เลยอั่น
กำลังฟังเสา
สาวเฉิมสิเฮ็ดข้าวแนวอยู่แนวกินแลงโลดเด้อค่ะมื้อนี้ไปอันบ้านน้ามาน้าเราก็เลย เนี่ยแต่งสุดหยังก็เขาเอิ้นน่ะ ปลาโดปลาชะโดนะพี่น้องเนี่ยค่ะสาวเสริมสิหนึ่งเด้อค่ะแต่ว่ากะสิมักก่อนล้างดีๆแล้วสาวเสริมกะสิหนึ่งนี่ โตบ่ค่อยอยากได้ปลาชะโดน่ะอยากกินก้างอยากกินหยังเป็นจังซี่เนาะค่ะแต่ก่อนอื่นเฮากะสิมักก่อน อืม มักก่อนอืมใส่เป็นนัวนะคะสาวเสริมสิมักใส่อันนี้คันมักข้ามคืนไว้แฮงแซ่บเด้อพี่น้องนะแต่ว่านี่เฮาบ่ได้มักข้ามคืนเฮาก็สิมักเลยเป็นนัวกับน้ำปลาพอ เพราะว่าสาวเสริมมักปลาสาวเสริมจะบ่ค่อยใส่รสดีเด้อค่ะบ้านสาวเสริมหั้นนะบ่แม่นบ่แม่นว่านั่นเด้ พ่อแม่อิหยังก็คือกัน อืม แล้วไอ้อันส้มปลาโดก็ได้แต่ว่ามันยังบ่ทันได้เป็นมันหัวตะคั่นเนาะค่ะก็เลยสิอันนี้ก่อนมักไว้แล้วเฮาก็สิทุบตะไคร้ลงไปบัดนะค่ะ เจ้าเสริมเก็บบ่หั่นพู้นน่ะ มึงดูเนี่ยค่ะ เจ้าเสริมเก็บอันหยังก็ พันนี่น่ะพู้นน่ะพี่น้องมึงดู เบิ่งคือแก่ซื่อๆเด้บ่ได้แก่เด้ค่ะ อืม เบิ่งคือแก่อยู่แต่ว่ายังบ่ทันได้เป็นไหนซ้ำหั่นน่ะ
นี่
น้องเบิ่ง เด้ มันได้เป็นไหนเด้ค่ะ อันนี้บักแตง อันนี้พอบ่อยากปาดพุ่นนะ ย่านมันอันนั้นหลาย ย่านมันสุกหลาย โอ้เป็นโหลพี่น้อง สินึ่งปลากินกับแจ่วปลาแดกรสแล้วรสเด้อค่ะมื้อนี้ค่ะส่วนของที่สาวเสริมไปซื้อมาจากตลาดสาวเสริมจะไปเฮ็ดกินมื้ออื่นคิดอยาก <coughs> โอ้พอขอบักพริก แก้วแมงแข็ง อืมเอาปาดอันนี้กัน ใส่ตะไคร้ลงไปแล้วค่ะแล้วก็หัวปลาลงไปพี่น้อง หัวปลานี่แหละแนวแซ่บที่ไหนค่ะ ท่านซื้อเป็นโตหันบ่เอาบัดเนี่ย ขนก็ไปจองตั้งแต่คีบกับอัน ส่วนไว้ เขาจะกินตะบวบกับป่ารถมือนี่ผักเขาจะกินผักสดเด้อค่ะมีผักซีลาวผักอย่างอยู่เพราะว่าจะกินคู่ปลาแดก อ่ะไปหนึ่งรถเด้อค่ะบัดเนี่ย เอามากินข้าวนอกบ้านมื้อนี่ค่ะสุกเรียบร้อย สองพี่น้องกันได้กินน้ำบ่
มากินข้าวแม่มากินข้าวครับ
เอาลงจังไดดีเฮาบัดนี้
บึ้มเลยเหรอ
อ๋อจับลงก็ได้เยอะเดี๋ยวเลี้ยงออกกันนะค่ะบักบวบหอมดีดี
อืมบักบวบ
บวบเฮา อันนี้ ปลาชะโดเด้อพี่น้องนะปลาชะโด ใส่น้ำกันนี่นั่นเห็นเนาะเบิ่ง
ใช้น้ำแข็งกันเนี่ย
มื้อนี้จะกินกับปลาแดกบองนะค่ะปลาแดกปลาแดกสดนะค่ะสั่งมาก็เลยอันหยังก็ว่าแม่นหยังดอกเดี๋ยวเสริมมาฝากตะกร้าก็เลยได้เอามากินน้ำเนาะพี่น้องเนาะมากินข้าวน้ำกันมาเนี่ยค่ะใส่ผ้าขาวนี่เลยเรียบร้อยบักบวบบักหยังก็ได้พุ่นน่ะมาไว้พี่รถเนาะบัดเนี่ยค่ะ อันนี้บักบวบแก่แล้วเสริมเพิ่งรู้ว่ามันแซ่บเด้อพี่น้องนะ มันจะยำเม็ดเปาะเปาะพอดีแต่ว่ากับบ่แม่นแก่จนเป็นยุ่งเป็นยุ่งเด้อพี่น้องแก่ซ้ำนี่ล่ะ อ่ามาบัดเนี่ยค่ะ มาเด้อไปเนี่ยพี่น้องมากินข้าวน้ำกันค่ะ แซ่บๆน้ำกัน หนึ่งปลาสะโด
ดีครับ
เก็บบักบวบแล้วไม่รู้ว่าจะกินเมนูหยัง อืม ตอนแรกก็ว่าจะแกงเส้นปลาอัน ปลาเขียวไก่เนาะ คิดไปคิดมา อยากแกงเส้นน้ำไม่สมอยากมกอยากยังไป อืม หนัวหนัวไปน้อง
ครับ
อร่อยไหม วันนี้ใครทำงานเก่ง
อืมเก่งอยู่ดิมื้อนี้
อืม ข้าวให้ฮ้อน อืม เมื่อหนามาเห็ดแมงม่วงโอนไฟม่วงนั่น ลายเนี่ยได้ขายแมงอยู่เนี่ย อืม อืม
เนี่ยข้าวฮ้อน
อย่าลืมเตือนฉันด้วยฉันจะเฮ็ดแก้มันแข็ง
มื้ออื่นก็เฮ็ด
เอาเลยแม่ ว่าก็ว่าไม่ได้กินแก้มันแข็ง ตั้งแต่สมัยต้นอันยังกา บางเขาเก็บให้พอเนี่ย
มันจะแบบอยู่พุ่นนี่
ต้นสะแบง
ส่วนใหญ่น้ำต้นน้ำใย
อืม
น้ำใยเป็นฟดเนี่ย
ต้นสะแบงพี่น้อง พี่น้องหาบ้านนี่มันแสบอยู่ใส่หน้ากากนี่เด้ พี่น้อง มันแสบ
เนี่ย
ใส่ อืม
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 ครับ เจ้าก็ครับ
อืม พากันไปซื้อบอกที่อันนี้ แต่ซื้อสีเขียวค่ะมาไว้กินกับแหนม อืม อืมอืมมีแต่หม่องกินนี่แหละค่ะงัวป่าสะโดนี่นะ
คนหนักครับเนี่ยคนจืดเลยดิ
อืม ต้องมักไว้ข้ามคืนทำไมไม่กินจังหน่อยเนาะ <laughs> มักบ่คือกัน
ขออย่างนี้ครับข้ามครับ
อืมอืมอืมตะกี้เนื้อแบบนี้จะบ่มาหนึ่งบ่แกงแล้วพี่ที่ว่าเพิ่นส่งมาให้พี่ว่าเพิ่นส่งบวบมาให้ปลูกเนี่ยแล้วว่าเมล็ดมันน่ะเอ้ยอหย่างก็ลูกแก่ๆมันน่ะกินได้นะปอกขูดเปลือกหน่อยนึงมันจะหวานแต่ไม่เหลือเขาก็บอกเปลือกออกอืมอืม
ถึงเบ็ดแล้วบอกว่าเนี่ย
มิวสิกอันนี้น้องมิวสิกน้องอาทิตย์น่ะนะครับซื้อมีปัญญาเป็นบ้าหมดละอยู่มหกละหาปลาได้มื้อละเจ็ดแปดตัว
ไปดูป่ะ
อืมใส่เบ็ดค่ะ <laughs>
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอาลายเอาอีกตา
แซ่บเลย
เพิ่นได้แก้มไปเพิ่นมาหยาดขโมยลองเอาตับไปด้วยเนี่ย <laughs> กินมะลาดกินตับบ้าคอตับไก่นี่แหละอ่า
บ่มักมักในแก้ม
อืมมันหนาวหรอก็บ้าง
ทูสีอยู่
อืม อันนี้หางลวก อืม ผักติ้วแซ่บ อืม อืมอืม แม่จะกระเบ้าแก้มนี่ให้ลูกเจ้าเนี่ยเนี่ย เนี่ยเอาจานมา
อืมไม่เดี๋ยวจะเสียบไปว่ะ ไปแล้ว
เอาไปหัวรถบ้าง
ไปลงให้แล้ว
อืม อืมอืมอืม
จะกินปลาทุกมื้อ
อืม กินซ้อนค่ะมันอยากกินปลา อันนี้หนัง เฮ้ยถูกมือถูกมือ อืม แซ่บในรอบเนี่ยกับซิมน่ะ อืม อืม นัวนัวอยู่มือน่ะ มืออื่น
เนี่ยยังบอกเขาเขาหอยไว้นอก
อืม ให้ไม่ตู้อีกสอง มาพูละสุด หืม
ในตลาดเนี่ย
ไม่หาได้มือละหกตัวพุ่นน่ะ ตัวนี้ไง อืม ได้เบ็ด อืม เขามามาบอกเฮ็ดได้น้องแมน
ผูกรัก น้ำมือเพิ่นรักเรา
อืม ก็จะติดตามตามอยู่ เนี่ยมันไง หน้าเราจะสะอาดค่ะ ใสปิ้ง
ขาว
มันต้องมาขามคืนพี่น้อง มันจะลึกเลย อันนี้มันกับซ้ำป่าสดนะ แล้วบอกเขาเติมมาโตนึงเป็นสองโลหกปุ่น
เนี่ย
อืม เอาไปเอาไปให้จุ้มสั่นเขาเลยบ่เอา สามตัวเป็นครั้งเลย
ใช่เบ็ด
ใส่เบ็ด เบ็ดคือเป็นใส่ยำแกง เบ็ดเสือกนะเขาเอิ้นอย่างก็
แล้ว
อืม
มันไม่กินได้ครับน้ำ อืม
ปลาสะโดมาบ้านเขาเดี๋ยว
ตัดมาเธอ
อืม มันก็เยอะเลย แล้วก็มานั่งต่อ
กล้อง เธอตัดไปเองครับ
ทั้งนั้นเห็นแล้วผม
สิบสองสี่หก
อืม กองแซ่บนี่ค่ะ เครื่องใน ต้มตำนี่จะขมอำลำ ติดบี อืมแซ่บแซ่บ อืม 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 แม่คนนี้ว่ามันจะบอกค่ะ <laughs> อืม พอกันสิพอพร้อมร้านนี่แหละ
เขาห่อนอีกเนาะ
อืมเขาห้ามมันกินอิ่มบ่เป็น มันอ่อน อืม อะไรเดี๋ยวค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สักนิดนะค่ะเมื่อนี้กินข้าวนอกบ้านข้างหลัง <laughs> ยังไงก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ได้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สมัครพี่น้องนะคะ